เรื่องสายใยแห่งรักเนี่ยเป็นเรื่องของ เข้ากับบรรยากาศจังเลย เป็นเรื่องของความผูกพันระหว่างแม่กับลูกค่ะ โดยที่เรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อ สักไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้แหละค่ะ มีสาวโรงงานคนหนึ่ง เธอชื่อว่าลูกปัด ลูกปัดทำงานที่โรงงานแห่งนี้มาได้ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ ทำงานทุกวันทำโอทีขยันเก็บเงิน แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูครอบครัว จนกระทั่งวันหนึ่งลูกปัดได้เจอกับแม็ก ซึ่งแม็กก็คือหนุ่มที่ทำงานในโรงงานเดียวกันค่ะ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจคบหาดูใจกัน แล้วในที่สุดก็แต่งงาน ทั้งคู่แต่งงานเสร็จก็ย้ายมาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งด้วยกัน แล้วก็ตอนเช้าออกไปทำงานด้วยกัน ตอนเย็นก็กลับบ้านด้วยกัน ชีวิตคู่ของทั้งคู่นั้นดูราบรื่น แล้วก็ดูมีความสุข จนแล้ววันหนึ่งลูกปัดก็ตั้งท้อง ระหว่างที่ลูกปัดตั้งท้อง เธอก็ยังคงไปทำงานปกติค่ะ เพราะอยากให้ลูกที่คลอดมาได้มีโอกาสคลอดในโรงพยาบาลดีๆ เพื่อที่ว่าลูกจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง อยากจะฝากท้องกับหมอที่มีฝีมือดีๆ จะได้ดูแลครรภ์ของตัวเองตลอดเวลาที่อุ้มท้อง9 เดือน ดังนั้นลูกปัดและแม็กเนี่ยก็เลยตั้งใจทำงานกันเต็มที่ค่ะ ขยันทำโอทีเก็บเงิน เพราะอยากให้ลูกเกิดมาแล้วมีความสุขมีความพร้อมในทุกๆเรื่อง จนกระทั่งถึงเวลาคลอด ลูกปัดก็ได้คลอดในที่ที่ตัวเองอยากจะให้ลูกเกิดมาสมบูรณ์แบบ ลูกที่คลอดมาเป็นลูกสาว หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก ปากชมพูแก้มแดง แล้วน้องลูกปัดก็ตั้งชื่อลูกสาวว่าแก้วตา แก้วตาเป็นเด็กเลี้ยงง่ายโตเร็วค่ะ ทั้งแม็กและลูกปัดช่วยกันเลี้ยงน้องแก้วตาด้วยความรักและเอาใจใส่ ชีวิตของทั้งคู่ดูจะมีความสุขดี จนแล้ววันหนึ่ง แม็กก็ได้รับอุบัติเหตุ ในระหว่างที่กำลังขับรถ กลับจากการทำงานในช่วงเย็น ด้วยเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่มีรถวิ่งเยอะแล้วก็รถวิ่งเร็วมาก ทำให้แม็กไม่ทันได้ตั้งตัว จนถูกรถ10 ล้อค่ะ ชนอัดเข้ากับแบรีเออร์ข้างถนน และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที เมื่อลูกปัดได้ทราบข่าว เธอก็เสียใจมาก ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ ถ้าต้องอยู่ตัวคนเดียว แต่เมื่อลูกปัดนึกถึงน้องแก้วตา ซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของทั้งคู่ ก็ทำให้เธอฮึดสู้ และก็อยู่เพื่อลูก ถึงแม้ทุกๆวันมันจะผ่านไปด้วยความยากลำบากเพราะเธอต้องเลี้ยงลูกตัวคนเดียว แล้วช่วงนี้ก็คือยังไปทำงานไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนดูแลลูกให้ แต่ก็โชคดีค่ะที่ลูกปัดนั้นยื่นเรื่องขอพักงานกับทางโรงงานไว้ก่อนจนกว่าจะสามารถหาพี่เลี้ยงหรือหาแม่บ้านที่สามารถเลี้ยงน้องแก้วตาได้ ในระหว่างนี้ค่ะ ลูกปัดก็รับงานมาทำที่บ้านอาจจะเป็นงานพับถุงกระดาษหรือร้อยพวงมาลัยใครจ้างทำอะไรลูกปัดก็รับทุกอย่างค่ะ แล้ววันหนึ่งลูกปัดก็เกิดอาการหน้ามืด นั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ที่หน้าห้องพักแล้วเธอก็หน้ามืดแล้วก็เป็นลมไปค่ะในระหว่างที่เธอเป็นลมไปนั้นน้องแก้วตาก็ส่งเสียงร้องไห้ดังจ้าไปทั่ว ทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องข้างๆนี่ค่ะได้ยินก็เลยช่วยกันมาดู แล้วทุกคนก็ช่วยกันนำลูกปัดเนี่ยส่งโรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็วินิจฉัยโรคพร้อมกับบอกคำเดียวสั้นๆว่า ลูกปัดเป็นมะเร็ง ทันทีที่เธอได้ยินคำว่ามะเร็งมันเหมือนกับชีวิตทั้งชีวิตของเธอมันดับวูบลงค่ะ เป็นห่วงลูกก็เป็นห่วงจิตใจก็ย่ำแย่ไม่รู้จะหาทางออกยังไงดีแต่ก็พยายามกัดฟันสู้เพื่อลูกค่ะ เลี้ยงน้องแก้วตามาจนกระทั่งน้องแก้วตามีอายุ2 ขวบค่ะ ในระหว่างนั้นอาการของลูกปัดก็เริ่มชัดเจนขึ้น เธอเริ่มจะทานอาหารไม่ได้มีอาการเจ็บท้องอยู่ตลอดเวลากินอะไรเข้าไปนิดหน่อยก็ปวดตรงนั้นปวดตรงนี้เจ็บมาก แต่อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันต้องใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมากทำให้ลูกปัดไม่สามารถที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างดีได้นอกจากรับยามากินตามอาการไปเรื่อยๆ ลูกปัดนั้นพยายามเก็บเรื่องนี้ไม่บอกใครแม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเอง ลูกปัดเนี่ยจะอยู่ห้องเช่าแค่กับน้องแก้วตา2 คนนะคะ ส่วนพ่อแม่เนี่ยก็คือจะอยู่ที่บ้านแล้วก็นานๆทีจะแวะมาเยี่ยม แล้วก็ญาติพี่น้องค่ะก็จะคอยๆแวะมาเยี่ยม ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยทางบ้านเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเลย จนในที่สุดวันหนึ่งในขณะที่ลูกปัดกำลังทำกับข้าวให้น้องแก้วตา อยู่ๆเธอก็เป็นลมหน้ามืดแล้วก็ล้มตึงลงในห้องครัว แต่ยังโชคดีค่ะว่าในระหว่างก่อนที่เธอจะล้มน่ะมือของเธอน่ะปิดเตาแก๊สเอาไว้ซะก่อนทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมา แล้วทุกอย่างในบ้านก็เงียบไปโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผ่านไป3 วันค่ะ ทุกอย่างก็ยังคงปกติ เว้นแต่ว่าพี่สาวของลูกปัดโทรมาหา เพราะบอกว่าเดี๋ยวอีกวันสองวันจะมาเยี่ยมหลาน เพราะว่าเพิ่งกลับจากเที่ยวต่างประเทศจะเอาขนมมาฝากหลาน แต่โทรเท่าไหร่ลูกปัดก็ไม่ได้รับสายค่ะ เสียงโทรศัพท์ยังคงดังอยู่ในบ้าน ข้างห้องก็ได้ยิน แต่ก็ไม่มีใครเอะใจว่าทำไมไม่รับสายสักที พี่สาวของลูกปัดนั้นก็สงสัยว่าทำไมลูกปัดถึงไม่รับโทรศัพท์ แต่ก็ด้วยความที่ตั้งใจว่าจะมาแล้วค่ะ ต่อให้ไม่รับก็มาอยู่ดี วันเสาร์ที่ใกล้ๆ พี่สาวของลูกปัดก็มาถึงค่ะ ทันทีที่มาถึงเธอก็เคาะห้องปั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 งไม่มีเสียงตอบรับจากภายในค่ะ เคาะไปอีกทีปัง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 ก็เงียบ พี่สาวก็เลยลองโทรเข้าค่ะ พอโทรเข้าก็ได้ยินว่าเสียงโทรศัพท์นั้นดังอยู่ข้างใน แต่ไม่มีคนรับ แล้วในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงเด็กร้องอ้อแอ้อ้อแอ้อยู่ข้างในค่ะ แต่เรียกลูกปัดยังไงลูกปัดก็ไม่ตื่นขึ้นมารับ มาเปิดประตูสักที พี่สาวเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์ไม่ปกติค่ะ ก็เลยไปตามเจ้าของหอพักเพื่อจะขออนุญาตเปิดห้องเข้าไปดู โดยบอกว่าตัวเองนั้นเป็นพี่สาวของลูกปัด เจ้าของหอพักก็เลยตัดสินใจเปิดห้องพักเข้าไปค่ะ และทันทีที่เปิดห้องพักเข้าไป ทุกคนก็ต้องตกใจค่ะ กับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า น้องแก้วตากำลังนอนกอดร่างของแม่ ซึ่งตอนนี้ได้หมดลมหายใจไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ดูจากสภาพศพที่เห็นตรงหน้าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3 วันค่ะ แต่ทุกคนก็แปลกใจมากว่าในขณะที่ลูกปัดเสียชีวิตไปได้3 วันแล้ว แล้วระหว่างนี้ใครที่ดูแลน้องแก้วตา เพราะว่าดูจากสภาพของน้องแก้วตาแล้วคือ เนื้อตัวสะอาดสะอ้านไม่มีความมอมแมมเลย ยังมีขวดนมที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ซึ่งเท่าที่ดูก็เหมือนกับว่ามันยังไม่เสียด้วยค่ะ นมนั้นยังมีสภาพที่พร้อมกินได้ โทรศัพท์ก็แบตไม่หมดวางอยู่ข้างๆ ทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่า ลูกปัดยังคงดูแลน้องแก้วตาอยู่ แล้วเธอก็ยังดูแลบ้านของเธออยู่ปกติ ซึ่งผิดจากผลชันสูตรที่บอกว่าเธอเสียชีวิตแล้ว3 วันนะคะ หลังจากนั้นทุกคนรู้อย่างนั้นก็ตกใจกันใหญ่ค่ะ เพราะเพื่อนข้างห้องทุกคนต่างยืนยันว่า ได้ยินเสียงเธอทำกับข้าว ได้ยินเสียงเธอเดินไปเดินมาในห้อง ทุกคนพยายามค้านกับตำรวจว่าไม่น่าจะใช่นะ ถ้าจะบอกว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว3 วัน แต่เมื่อทุกคนได้เห็นสภาพศพของลูกปัดค่ะ ก็ลงความเห็นเช่นเดียวกันกับตำรวจค่ะ เพราะว่าตอนนั้นสภาพศพของลูกปัดเนี่ยเริ่มจะเขียวช้ำ น้ำเลือดน้ำหนองนี่เริ่มจะไหลออกจมูกจากปากแล้วค่ะ แล้วทุกคนก็รู้สึกขนลุกขึ้นแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว คนที่เสียชีวิตไปแล้ว3 วัน แล้วเด็กอะอยู่ยังไงคนเดียวตั้ง3 วันโดยที่ไม่ได้ยินเสียงร้องไห้เลย เพื่อนบ้านทุกคนช่วยกันยืนยันค่ะว่าไม่ได้ยินเสียงน้องลูกแก้วร้องไห้เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเสื้อผ้าใครเปลี่ยนให้ผ้าอ้อมใครเปลี่ยนให้ ใครชงนมให้น้อง ใครป้อนข้าวให้น้อง แต่ตอนนั้นคำถามต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครสามารถตอบได้ค่ะ เพราะว่าน้องแก้วตาเอง ก็ตอบคำถามอะไรไม่ได้ พอพี่สาวของลูกปัดซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าเนี่ยค่ะ พอป้าถามว่า แก้วตาใครชงนมให้หนู แก้วตาก็ตอบว่า แม่ ถามอีกว่าแก้วตาแล้วใครเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หนู แก้วตาก็ตอบว่า แม่ แล้วถามว่าตอนกลางคืน แก้วตานอนกับใคร แก้วตาก็ตอบว่า แม่ คือทุกคำถามที่เด็กตอบ เหมือนกับเธอยังใช้ชีวิตอยู่กับแม่ของเธอตามปกติค่ะ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าเด็กอายุแค่2 ขวบเนี่ยเขาโกหกไม่เป็นค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเชื่อถือได้อยู่แล้ว แล้วน้องๆคิดว่า ใครที่ดูแลน้องแก้วตามาตลอดเวลา3 วันที่แม่เขาได้เสียชีวิตไป หลังจากนั้นค่ะ เมื่อทุกคนได้เห็นภาพที่น้องแก้วตากอดศพแม่ทั้งที่ศพของแม่นั้นเริ่มจะเปื่อยเน่าแล้วก็เริ่มจะส่งกลิ่นเหม็น แต่น้องแก้วตากลับไม่รู้สึกเลยค่ะ เธอยังนอนกอดแม่ของเธอเหมือนกับว่าแม่ของเธอยังมีชีวิต ทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ต่างสงสารค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า คนที่เป็นป้าเนี่ยค่ะ ตัดสินใจที่จะรับน้องแก้วตาเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรม แล้วก็เลี้ยงดู ซึ่งตอนนี้น้องแก้วตาเองก็น่าจะโตแล้วค่ะ แล้วน้องๆล่ะคะคิดว่า ใครที่ดูแลน้องแก้วตาในระหว่างที่แม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้วได้3 วัน ซึ่งคนที่ตอบได้ก็มีคนเดียวค่ะ ก็คือน้องแก้วตา